Qwen AI ของ Alibaba มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้ามี AI แค่ตัวเดียว จัดการชีวิตดิจิทัลของเราได้ทั้งหมดเลย เจ้า Qwen AI เนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นของมันก็คือการเป็นนักขายส่วนตัวให้เรานั่นเอง แล้วนักขายคนนี้ตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยครับ หลักๆเลยนะครับก็จะครอบคลุมชีวิตประจำวันของเราใน 4 เรื่องนี้แหละครับ อย่างเรื่องเที่ยวเนี่ยสบายเลยครับ ทั้งจองโรงแรมซื้อตั๋ว Qwen จัดการให้หมด ที่เด็ดของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันเชื่อมต่อกับระบบนิเวศขนาดใหญ่ของ Alibaba ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทาบาไว้ช้อปปิ้งหรือ Alipay ไว้จ่ายเงิน ก็เชื่อมกันหมดเลยครับ ผลลัพธ์ก็คือ ประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อสุดๆ ทุกอย่างจบได้ในแอปเดียวเลย แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วเป้าหมายใหญ่จริง ๆ ของเขาคืออะไรกัน มีบทวิเคราะห์ชี้ไปในทางเดียวกันเลยครับว่า อนาคตของมันคือเรื่องการเงินล้วน มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ที่ Qwen จะกลายร่างเป็นธนาคารดิจิทัลส่วนตัว หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นเป็นตลาดกลางสำหรับซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆ ได้เลย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายใหญ่คือ การเป็นตัวแทนที่เชื่อมทุกอย่างในชีวิตเราไว้ด้วยกัน คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ เราจะยอมให้ AI เข้ามาจัดการชีวิตเราได้มากแค่ไหนกันครับ